รายการต่อไปนี้อาจมีภาพเขียงหรือเนื้อหมู กรุณาเตรียมแนวกินแล้วค่อยดู กราบรบกวนกดซับให้หน่อยนะคะ ขอร้องละคะ ขอบคุณมากค่ะ รักมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะอีลี
กราบสวัสดีครั้งนะครับอยู่กับผมช่องอีสานไทยบ้านนะครับมื้อนี้เขาไม่ได้ออกไปทางไหนนะครับมื้อนี้ เอามา เบิ่งบ้านสวนเขานะครับอยู่ไร่อยู่นาคือเก่า ไม่ได้ไปทางไหน เดี๋ยวออก สำรวจหาหม่องดักหนูแล้วกันนะครับมื้อนี้เป็นมื้อวันว่างๆอีกมื้อนึงนะครับ เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์จาก เล้าไก่เลี้ยงไก่ไปก่อนมีอย่างนี้นะครับเขา บ้านสวนเขา โอ้ยเนี่ยไก่พันธุ์นี่เขาเลี้ยงไว้นี่เริ่มใหญ่แล้วครับ เป็นแบบเพาะไม้นะครับนี่เพิ่งออก ใกล้ๆ10 กว่าตัวทั้งแม่ทั้งลูก นี่ก็หลายนะครับนี่ไก่นี่ ก็10 กว่าตัวกัน เดี๋ยวมาใกล้ๆ นี่สำหรับเพาะ ไก่ เลี้ยงไก่โดยเฉพาะนะครับไก่น้อย เอาไปกับพวกเป็ด ไว้ อัปเดต สถานการณ์ ช่วงนี้เป็นช่วงเดือนกุมภานะครับ แต่ลมหนาวกลับมาอีกแล้วเริ่มหนาวๆนะแถวบ้าน ลมหนาววีวีเย็น น้ำเศร้าเย็นหนาว ก็เลยออกมาเบิ่ง สำรวจ ท้องไร่ท้องนา สำรวจไก่มีตัวใดเป็นตะตุ่มบ่ ไก่หลายตัวนะเกือบเป็นร้อยนะ ไก่หนาโซซีถึงร้อยนะครับถ้ามันใหญ่พร้อมกันนี่คือว่า อีก4 เดือนข้างหน้านี่อาจจะเห็นผลนะครับ4 เดือนข้างหน้าพวกนี้ ว่าได้ผลเลย นี่ก็เป็นช่วงนะครับนาแล้งแล้วก็เริ่มที่ไถหุดนะครับไถนาปรับพื้นนาปรับพื้นหยังไว้แล้ว สำรวจ แต่มีหมกดักหนูบ่ หาห้อยหนูนะครับหาทาง นี่ยังไงหาบ่ ทางใหม่ๆวะนี่ มีหยังบ่นี่ บ่มีหยัง ทางใหม่ๆบ่มีแหลนเลยนะครับ บ่มี โอ้น้ำบ่อนี่ยังอยู่เสย บ่มีหยัง อุ้ยขาบงู งูขาบงูแล้วนี่ งูมันเข้าไปกินเป็ดกินไก่ มันถือด่างอยู่เลย นะครับนี่ ขาบงูเจอดีเขาแล้ว นี่เข้าไปกินเป็ดกินไก่เข้าไปบ่ได้ อันนี้เขาเอิ้นเป็นโนนเท่ามณีนะครับภาษาไทยโนนเถ่ามณีโนนแถวนี้เป็นโนนเก่าโนนแก่ แต่สมัยก่อนตั้งบ้านนะครับ แล้วก็จะเป็น โนนพื้นที่สาธารณะนะครับ สาธารณประโยชน์ เนื้อที่เท่าไหร่เนี่ยประกาศ เนื้อที่ประมาณ6 ไร่นะครับโนนตรงนี้ เห็นไหมเห็ดอยู่เห็ดกินได้ ห้องยางสำรวจไม้ โอ้ ลงไปไงแล้ว เผาฟืนบ่อยู่พุ่น ไปยางเด็ดน้ำไปไงแล้วเบิ่ง บนเราเผาฟืน พาเบิ่งเกียนเก่านะครับพุ่นเกียนเก่าอยู่ตรงนั้น ห้อยหล่อเกียนเก่า อยู่ตรงนั้น มีหอดเกียนเลย พาเบิ่งหล่อเกียนจะเขานะครับแวะเบิ่งแป๊บนึง โอ้หล่อเกียนเขาเจ้า หล่อเกียนสมัยโบราณ ยังอยู่เฉยนะครับนี่ 1 2 3 4 5ยังอยู่5ล้อ6ล้อนั่น โอ้ของเก่าของแก่ อยู่นี่เบิด ไม่ยังไง ไม่ใส่คองัวอดีแม่นนะสมัยเด็ก ไปออกไปนะครับ เจ้าของเก่ามาไว้นี่ ของเจ้าของน้าเพิ่น ล้อเกียนนะครับล้อเกียนเก่า อายุก็น่าจะ 70-80 ปีน่าจะได้นะล้อเกียน ประเภทนี้นะ ของเก่า เหล็กดียังอยู่นะครับเหล็ก ใส่ล้อเกียนสมัยตะกี้นะครับ ของเก่า ไปออกไปนะครับ นี่ยังละ
16ก็จะลงไว้อีก10มื้อ ห้าสามสี่มื้อห้ามื้อพุ่นเนาะเพิ่นสิติดแหม
เผาทัน
เออโอ้ยว่ะ
ปั้นผู้เดียวได้เตาน่ะ
เออ
พูดน่ะ
เอาผู้เดียวแล้ว
มาตรฐานเก่า
เออ
<laughs> ดีกว่าเก่าหลาย
เออเดี๋ยวเกาหลายมุ่งทีนี่
เออ ลบแดดลบฝนได้
เออใช่ว่าที่พ่อได้ปั้นของเจ้าของกันน่ะกับเขาเจ้าของกันน่ะ
จะได้ฝนมาแล้วนี่
ฮะ
จะได้ฝนก็ติมาแล้ว
แม่นบ่ มีผลบ่ปีนี่
มีจะได้กระตกคือขวบเก่าหมดละ
โอ้ ตัวจะพัดตัวไม้ตัวนั้นสร้างมัน เขานอนเปียอยู่ใต้นี่ให้ตัวบ่ตายพร้อมยายร้อย
เออมันตกใส่ตกใส่ของที
เออมันจริงมันสากนิดเดียวจริงมันขนาดใหญ่ไหม
ครับ ครับ
โอ้ยโอ้ได้ว่าฟันแมวส่วนตัววะ
<laughs> เผาทันจัดการเลย
เอาทานตัววะ
จัดการหมดเลย
เออ
สูบบ่จะโดนไปเนี่ย
โว้ยสูบมือวันไหน
นี่ปลาหย่อนบ่
นี่ก็ป่าน้อย
ปลาคอน้อยปลาคอเนาะ
เออไปปล่อยขึ้น
แต่พอสิผ่าตัวบ่ติ
เออ
สูบบ่บ่ค่อยมีปลาเนาะมันแห้งมันแล้งหมดแล้ว
บอกว่าแหงว่าแรกให้โคตร
ก็จะมาใส่ไว้ พูดน่ะ ห้อย ประมาณ10กว่าบ่วง10กว่าบ่วงอยู่นี่ บ่กู้เด้อแกบ่กู้ติ แกบ่กู้ซื่อดอก10กว่าบ่วง10กว่าบ่วง พูดน่ะฮอด ห้อยใหม่ก็มีอยู่ แล่นวนไปวนมาติ ห้อยกัด ห้อยกัดยงกัดหญ้าเต็มอยู่เลย แม่ ตัวใหญ่ว่ามื้อเช้ามันได้
แล้วบ่เบิ่งมัน